สวัสดีครับ ชื่อครูตรีภพเหมวิไลนะครับหรือครูบอยนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่ครูได้สอนการลอยตัวโดยใช้อุปกรณ์นะครับเป็นขวดน้ำเปล่าๆซึ่งนักเรียนเนี่ยหาได้ทั่วไปนะครับหาง่ายๆนะครับวันนี้นะครับ ในขณะที่นักเรียนมาได้มาที่สระเนี่ยนักเรียนก็จะมีโฟมใช้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าการลอยตัวเนี่ยโดยใช้โฟมเนี่ย จับยังไงบ้างครับไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับครูจะมาพาวอร์มก่อนลงน้ำกันนะครับเป็นท่านี้นะครับยื่นแขนมาข้างหน้าแล้วก็ย่อเข่านะครับ ทำสักสิบครั้งนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับมีความอบอุ่นของร่างกายนะครับมาดูกันเลยครับมาทำกันเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โฟมนะครับที่อยู่ตามสระน้ำหรือนักเรียนซื้อของตัวเองก็ได้นะครับถ้าเกิดนักเรียนอยากจะใช้เป็นของส่วนตัวนะครับวันนี้นะครับคุณครูจะให้จับโฟมขั้นแรกเลยนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับยื่นโฟมมาข้างหน้าแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับนักเรียนเอามือขวานะครับมาจับตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็จับตรงนี้นะครับ พอจับแบบนี้ได้ปุ๊บนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ถีบจากขอบสระนะครับไปข้างหน้านะครับค่อยๆตีขานะครับ แล้วนักเรียนก็จะพุ่งไปข้างหน้าได้เรื่อยๆนะครับแต่ตอนเนี้ยตอนที่ครูสอนบอกนักเรียนนะครับครูก็จะบอกว่าให้นักเรียนน่ะลองจับโฟมให้มั่นดูก่อนนะครับลองโยกซ้ายโยกขวาดูนะครับเรายังไม่ได้ตีขาหรอกครับเดี๋ยวครูจะตีขาให้ทีหลังนะครับโอเคนะครับให้มันโอเคครับสวัสดีครับ
ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราฝึก เกาะขอบสระไปแล้วนะครับเราก็มีอุปกรณ์เนี่ยที่สามารถ ช่วยให้เราเนี่ย หัดลอยตัวได้นะครับก็คือโฟมนั่นเองครับ หลังจากที่เราคุ้นเคยนะครับในการลุกนั่งยืดตัวที่ขอบสระแล้วก็ลองใช้โฟมดูบ้างครับ โฟมที่ที่สระน้ำนะครับนักเรียนจะเห็นว่าจะมีส่วนเว้าอย่างนั้นแหละครับเอาไว้หัดว่ายน้ำนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็เวลาเราจับโฟมนะครับเราต้องหันหน้าออกจากสระนะครับ แล้วก็ถือโฟมแล้วค่อยๆเดินไปก่อนนะครับเดินไปขอบสระประมาณไปกลับครับเดินไปกลับ ลองเอาให้คล่องก่อนนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็ลองใช้ท่าเหยียดนะครับเหยียดตรงนะครับมือถือโฟมไว้นะครับเหยียดไปข้างหน้าแล้วก็หัด ตีขานะครับถีบไปก่อนนะครับกระโจนไปข้างหน้าครับเพื่อง่ายตีสักสองสามครั้งก็ได้ครับแล้วก็ยืนทีหนึ่งทีเนี้ยพอทำคล่องแล้วครับนักเรียนก็ค่อยเพิ่มระยะทางก็ได้นะครับ ต่อไปนักเรียนก็จะทรงตัวได้ดีแล้วก็ จะเกิดความสมดุลนะครับในน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะว่ายได้แล้วครับ ที่ครูพูดไปทั้งหมดนะครับเราจะมีแบบฝึกนะครับให้นักเรียนทำนะครับอย่างอย่างเช่นการดำน้ำคว่ำตัวนะครับนักเรียนก็แค่หายใจเข้าไปอย่างที่ครูบอกนะครับแต่รอบเนี้ย เอามือจับหายใจเข้าแล้วก็เป่าลงไปในน้ำเลยครับ หันหน้าเข้าขอบสระนะครับมือทั้งสองข้างก็จับขอบสระหายใจเข้าทางปาก ย่อเข่าลงบนลอกย่อเข่านะครับลงจนศีรษะจมน้ำแล้วก็เป่าลมออกมาครับแล้วทีนี้ก็ลองเหยียดขาตีนะครับ ข้อสองเหยียดตัวไปตามผิวน้ำนะครับโดยยกขาขึ้นจากพื้นพยายามให้ลำตัวตรงไว้ก่อนครับแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับคืออย่าเกร็ง พอนักเรียนทำอะไรแล้วนักเรียนทำแรกๆนักเรียนจะเกร็งไปหมดเลยครับเกร็งแล้วทำไงครับจะเกิดอาการ เขาเรียกว่ามีกรดแลคติกอยู่ในร่างกายนะครับกรดประเภทนี้นะครับมันจะเกิดกับตอนที่เราเกร็งกล้ามเนื้อนะครับแล้วจะทำให้เราขาแข็งนะครับตีขาไม่ได้อีกจมน้ำอีกครับระวังให้ดีนะครับอย่าเกร็งนะค่อยๆทำตัวให้สบายนะครับ ทีนี้เราก็ฝึกขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ละครั้งให้ให้ได้สิบวินาทีครับ ได้ให้ได้ประมาณสิบครั้งครับเพื่อให้เกิดความเคยชินการว่ายน้ำเนี่ย หรือการเล่นกีฬาในแบบต่างๆเนี่ย ที่สำคัญคือการทักษะครับทักษะมาจากอะไรครับการทำบ่อยๆนั่นเองครับนักเรียนทำสิบวินาทีแต่นักเรียนทำแค่สองสามรอบก็ยังไม่เกิดทักษะครับต้องทำทักสิบวินาทีแล้วก็ครบสิบรอบอย่างเงี้ยครับนักเรียนก็จะเริ่มเอ๊ะตรงนี้เริ่มได้แล้วอย่างนี้ครับ แล้วก็สี่นะครับมือทั้งสองข้างนะครับจับขอบสระก้มหน้าอยู่ใต้ผิวน้ำ ยกขาทั้งสองขึ้นจากสระนะครับลำตัวอยู่ระดับผิวน้ำ นะครับผิวน้ำให้ใช้หลังเท้าทั้งสอง ข้างนะครับสะบัดเท้าเบาๆเพื่อประคองให้ตัวลอยนะครับ ท่านี้นะครับก็คือนักเรียนจับขอบสระแล้วก็ค่อยๆเอาขาขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆสะบัดเท้าค่อยๆพอครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนแรกๆมันจะยากก่อนครับสำหรับนักเรียนเพราะมันต้องมีการความสมดุลเกิดขึ้นก่อนครับมันถึงจะทำได้ก็คืออะไรครับนักเรียนก็ค่อยๆทำนะครับอย่างที่บอก ก็คือค่อยๆฝึกไปก่อน รอบละสิบวินาทีครับลองตีขาดูครับพยายามเข้านะครับแล้วมันจะได้เองครับ จะเกิดทักษะนะครับ
โฟมนะครับที่ครูให้จับนะครับที่เอามือจับไว้ตรงนี้นะครับขวาซ้ายนะครับไอ้จับแบบนั้นนะครับก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าขั้นพื้นฐานของการจับโฟมเลยนะครับแรกๆเลยทีนี้นักเรียนอย่าไปกลัวนะครับตอนหัดใหม่ๆนะครับก็ค่อยๆประคองนะครับประคองโฟมไว้พอประคองโฟมไว้มั่นนะครับพอมันไม่โคลงเคลงแล้วครับ ก็จะเกิดความสมดุลนักเรียนก็จะว่ายน้ำได้ง่ายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ